สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน สวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพฮักทุกทุกท่าน อยู่นอกและอยู่ในประเทศ สบายดีป้าลุงทุกทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปสาวบัวไลเนาะพี่น้องเนาะ ว่านี่ ไปจอบพี่น้อง ป้าเถอะ ไก่เมตาได้นี่นะพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอามาเลี้ยงอยู่ในอยู่เที่ยงนาเนาะไอ้เพิ่นโอ้ เพิ่นมาเลี้ยงอยู่เที่ยงนานี่นะพี่น้องเอ้ย โอ้ไก่เมตาหยาบๆอยู่ เต็มๆอยู่ ป้าเถอะ เมื่อ เมื่อวานนี้ไปจอบพี่น้องพี่น้องเอ้ย ไปจอบอันพี่น้องอยู่ห้องหมอนั่นแหละมาเพราะว่า ได้รับข่าว ว่างัวกินหมักพริกของแม่ต้าเอาซั่น เบิดบักหลายดึงพี่น้องเอ้ย จักหลายส่ำใดปะพี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกัน เป็นตากะบะพี่น้องเอ้ย ตอนค่ำน่ะก็บ่มีไผเผาแล้วพี่น้อง ว่างัวพา แต่งัวก็งัวเจ้าของนั่นแหละแต่ว่าเพิ่นขังไว้อยู่หัวพุ่นแหละหากจักออกมายามใด ที่พาพี่น้องไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย ว่าเบิดหลายส่ำใดเฮาว่าเบิดบักหลายหนึ่ง ลงทุนมาว่าสั่นพี่น้อง มาจักขาพุย ขายา ขาหันขาหนีพี่น้องเอ้ย เสียเบิกบักหลายหนึ่ง เพราะว่างัวกิน โอ้ย มันหลดบด กำลังใจเลยพี่น้องเอ้ย แม่ตาเมื่อวานนี้พอได้ยินข่าวแล้วจนเมื่อยพี่น้อง จนเมื่อย เพิ่นมานะคะ ว่างี้ งัวกินหมักแตงงัวหมักแตงเงินก็งัวกิน หมักอัน หมักพริกงัวก็กิน จนเมื่อยเพิ่นว่า ขี่รถมาเมื่อยๆน่ะก็บ่ได้เมื่อยซ้ำมาเมื่อยได้ยินข่าวว่างัวกิน หมักแตงกับอันหมักพริกกกหมักพริกว่าซะ กำลังงามพะดาว่างัวมากิน โอ้ยพี่น้องเอ้ย นอนจนบ่หลับแม่ตานะ จักเพิ่นอยู่หรือบ่ผู้ เพิ่นก็นอนจนบ่หลับเด้ผู้ กกหมักพริกเพิ่นให้เคี้ยวย่องๆอยู่พี่น้องเอ้ย เมื่อยแห้งเพิ่นว่า อัน ได้ยินข่าวว่างัวกินหมักพริก เมื่อยแห้งโลด มันก็จนบ่หลับแล้วเพิ่น สาวบัวไลก็ยังบ่ทันเห็นดอก กำลังสิให้พี่น้อง มาเบิ่งมาชมพร้อมกันกับสาวบัวไลนี่พี่น้องเอ้ย โอ้หลายส่ำใด น่ะหมักพริกเพิ่นก็เขียวงามแท้ๆพี่น้องพู้ เลี้ยวไปก็เห็นฮอดหมักพริกพู้ ตัวเขียวนี่คือสิแม่นบ่ทันได้กินนี่ ตัวเขียวนี่บ่ทันได้กิน จักตัวใดกิน ป๊าด ไผยายเฒ่าเด้อหั้นน่ะ ยายเฒ่ากับหลาน สาวเพิ่นมา เก็บผักบัวเด้อหั้นเนาะ เพิ่นสิเอาไปเฮ็ดหยังเนาะเพิ่นอยู่ สิไปคั้นส้มบ่เนาะ ไส อ้าวแม่นหยังเพิ่นงึกงักงึกงักอยู่อะน่ะ <laughs> ลกหญ้า ลกหญ้างึกงักงึกงักอยู่ เอาปลูกหยังซะแม่นี่แม่ ปลูกหยังนี่
หญ้ากระเดียกกระโดด
ป๊าด ใช่มาหญ้างามแท้น่ะ หญ้าว่าซะ ผักบัว
เก็บอะไรไหม
อ้า ผักขี้ส้มก็มี
ไม่ใช่
นี่น่ะ
เก็บออกเลยเอาเลย
เอาไปหยัง ยายเฒ่ามาเก็บผักบัว เก็บไปหยังแม่
นี่ลกออกเลย
คั้นส้มบ่ เก็บไปคั้นส้มบ่
จังหวะนี่แหละ
มาผมมาเจอยายเฒ่า มันเก็บผักบัวพี่น้องเอ้ย โอ้ กับหลานสาวเพิ่น
หากินยังมึง
จักแหละ ได้บักหลายเติบ ผักบัวเพิ่นก็ไป คือว่าอยู่พุ่นก็มีบ่ล่ะ
งานเดียว นี่งานเดียว
นี่อยู่พุ่นนั้นเดียว
อันนี้ผักบัววีนี่ดิ
ผักบัวหวีดหน่วยใหญ่นะ
เออ
อืม
คนบัวปลูกลายคนปลูกเอาสองสามหัวหนึ่ง
บ่ ผักบัวหวีดว่าซั่นตัวน่ะ ตัวนี้มันหัวใหญ่ บัวหวีดยันบ่แซ่บบ่จักจักบ่เอาปลูก
เออมันยังกิน อืมก็เรียกก็ดอกก็บ่ได้
เนี่ย มาพะเฮยายเฒ่ากับหลานเพิ่นเก็บผักบัว แซมออกพี่น้องเอ้ย เพิ่นลกหญ้านำ โอ้
แต่ว่า
ลกออกโอ้ เบิ่งยายเฒ่าเก็บผักแล้วก็มาเบิ่งสวน แม่ต้า หมักพริกเพิ่นได้นี่พี่น้องเอ้ย ส่วนที่งัว บ่ได้กิน พริกเพิ่นกำลังงามพี่น้อง พริกเพิ่นกำลังงามคักเลย จำนี่ ยาวเหยียดไปฮอดพูนพี่น้องเอ้ย โอ้ แม่นเบิดแถวนี้ ยาวเหยียดเลย งามได้พี่หมกพริกอันของเมตา โอ้ เลาะ เบิ่งพี่น้อง เพิ่นว่างัวกิน จนนอนบ่หลับพี่น้องเอ้ย พอได้ยินข่าวแล้วก็นอนฮอดบ่หลับ เมื่อย งามอยู่พี่น้อง งัวก็จักเข้าในไสจักมาในไส รีวิวสวนพริกแม่ต้า โอ้ยายเฒ่ายังอยู่พู้น ยังเก็บอยู่ น่ะงามแท้ๆได้พี่น้องเอ้ย สวนพริกแม่ต้านะ ต้นงามแท้ๆพี่น้อง ต้นนี้กำลังงาม งามหมดเลยพู้น เพิ่นปลูกหลายไร่อยู่พี่น้องเอ้ย พันกว่าต้นพู้นแหละ พันสองพันต้นพู้นจักแหละ ว่าแล้วว่าได้ยินข่าว งัวกินว่าซั้น ได้ยินข่าวงัวกินเพิ่นว่า อ้า ยาวเหยียดฮอดพู้นพี่น้องเอ้ย อืม อันนี้นะเพิ่นปลูกก่อนนั้น ของเอื้อยซาบุไรได้นี่ ปลูกก่อน เอาผลงามกว่า โอ้ ตัวงามก็งามอะ อ้อเป็นหมาก็มีพี่น้องเอ้ย เป็นหน่วยเป็นหมาก็มี ใช่เนาะ ป้าด มันปลูกก่อนได้นี่ อืม อ้าพี่น้อง แม่พี่น้อง งัวกินของเมตานี่นะ กกมักพริกผักกกมักพริกอันเสียอ่อนๆพี่น้องเอ้ย ฮักตี คันได้ชูน้อยหนึ่งก็แม่นฮักโลดได้ งัวก็สิกัดไปนำแถวนี้ได้นี่เหยียบไปนำ กัดไปนำเหยียบไปนำแถวนี้ เพิ่นว่าได้ยินข่าวงัวกินหมักพริกนอนจนบ่หลับเพิ่นน่ะ เนี่ยสิว่าในในนี่กัดไปนำ นี่ งัวกัดได้พี่น้องนี่นี่ งัวกัด อืม นี่อันนี้ก็งัวกัดนี่ ต้นกำลังงามเพราะว่างัวกัด กิน อ่า ตัวนี้ พี่น้อง กัดกินหมองงามๆเลยตัวนี้ กินแต่ยอด อันนี้ก็งัวกินนี่ ฟังแต่บอกว่าของกว่าสิได้สำนี่นะบ่แม่นของง่ายเด้พี่น้องเอ้ย ต้นหมากพริกนะ ตัวนี้หักเลย อันนี้หัก อันนี้ก็กินเกลี้ยงไปเลยผู้ เลาะไปแถวนี้ แม่นเบิดเลยพี่น้องเอ้ย นี่นะ จนกุดเลยตัวนี้ ว้าตัวนี้ จะมากินผักกินแหน่แท้ตัวนี้นะ นี่นะพี่น้อง กุดผักกุดแหน่ กว่าสิได้ซ้ำนี่นะโอ้ยพี่น้องเอ้ย ใส่ปุ๋ยนี่นี่เนาะอันนี้ก็กิน กินเบิดแท้นี่ อันนี้ก็กินนี่ ป้าตัวนี้แหง เบิดเลยพี่น้องเอ้ย สิว่าได้กุดไปเลย โอ้ แม่นเบิดแทน โอ้ย กว่าสิได้ซ้ำนี่นะบ่แม่นของง่ายเด้อพี่น้องเอ้ย กว่าสิได้ต้นซ้ำนี่นั้น ต้องเสีย ค่าปุ๋ยค่า สารพัดสาซีดอีก ซีดยาพี่น้องเอ้ย มักพริกนี่บ่ซีดบ่ได้ เพียกับเขา หมดแดงดิน ด้วงจออีก โอ้ย โอเคพี่น้องสาวบัวไลสิขอ อำลาพาจากพี่น้อง กะ ได้มาเบิ่งเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาเบิ่งแต่เฮิงเติบว่า เพิ่นว่าว่าอุ้ยเพิ่นว่า เพิ่นว่าอุ้ยเพิ่นว่าว่ามักพริกเพิ่นนั้น งัวกินว่าซั่น ของลงมาตอนค่ำๆเมื่อวานนี่ ว่างัวกินว่าซั่นจนเมื่อยพี่น้อง จักซ้ำใด กว่าสิได้ซ้ำนี่นะบ่แม่นของง่ายเพราะว่ามักพริกนั้น งั้นพี่น้องกว่าสิได้ กว่าสิได้ต้นซ้ำนี่นะพี่น้อง กว่าสิใหญ่สิ ทุ่งซ้ำนี่ มักพริกงั้นนะพี่น้อง โลด จนนอนก็สิบ่หลับเพิ่นว่า นอนก็จะสิบ่หลับเพิ่นว่า เฮ็ดได้ได้แหละ มันก็เทินได้กินได้กะเพิ่นว่า สิได้เพิ่มปุ๋ยใส่ เอาเพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปอัน ขุดแมงซอน สาวบัวไลก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องเด้อพี่น้อง ค่ำเลยสาวบัวไลก็สิไปซอยเอื้อยขุดลักหัวก่อน สาวบัวไลก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้เด้อพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี